สวัสดีครับผมลูฟี่ตองพัทลุงครับ
วันนี้ช่องห้าคู่เอก
ครับผม
วันนี้เจอกับเพชรชาคริตเฮ้ยเคยเคยเห็นว่าเคยเราเคยแพ้ก็ทีนานยัง
ครับ ใช่ก็ประมาณสามปีสี่ปีได้ครับ
โอ้สามปีสี่ปีไม่ต้องจำละวันนี้มาเจอกันใหม่ร้อยเท่าไหร่วันนี้
ครับ ก็ร้อยสิบเจ็ดครับ
ร้อยสิบเจ็ดว่าช้าเรามาเกินเท่าไหร่
เกินหนึ่งปอนด์ครับ
ปอนนะเราซ้อมอยู่ที่สกลนครว่า
ครับผม ใช่ครับ
จิกกี้ยิมนะ
แจ็คกี้ยิมครับ
อ่าซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณเกือบเดือนได้ครับ
เราเนี่ยประเภทต่อยหมัดฟันศอก
ไม่ครับมวยเข่าโง่ๆเลยครับ
มวยเข่า เฮ้ยแล้วแล้วแล้วเขาเขานี่ก็ประเภทเดินเหมือนกันนะ
ครับผมก็น่าจะผมน่าจะชิงเดินก่อน
เราชิงเดินก่อนเขามีอะไรอ่าอะไรที่ทำให้เรากังวลอย่างเช่นหมัด
ครับผม ครับ ก็มีหมัดมีศอกครับ
มีหมัดเขาต่อยหมัดเราทำไง
ก็เอาหัวใช้หัวครับ
แต่หัวโขกเหรอเคยไม่ได้ฟาว
ครับ
เราต้องใช้เข่าแทงนี่
หัวรับหมัดนะ
เออหอละหมัดเราสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ก็ห้าสิบห้าสิบหกได้ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสี่ครับ
ชกมวยมาเท่าไหร่ตรงนี้
ก็ ประมาณสี่สิบห้าสิบไฟได้ครับ
สี่สิบนี่พี่เพิ่มไปอีกสิบอย่างน้อยเราต้องมีหกสิบนะ
ครับ ครับ
สามไฟหลังไปไงผลงาน
ก็มีชนะ ชาติพยัคฆ์มาครับแล้วก็มีแพ้ชาติพยัคฆ์แล้วก็มาแพ้
นะฮะ
พันลำครับ
ล่าสุดร้อยเท่าไหร่
ล่าสุดก็ร้อยสิบเจ็ดครับ
ร้อยสิบเจ็ดคุมมากี่โลเวทนี้
ก็ประมาณสองสามโลได้ครับ
สองสามโลก็ประมาณสี่สามสี่โลมีแน่นอน
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
นครพนมครับ
อ่ะมาเป็นขับเชียร์นะคู่เอกช่องห้า
ก็ฝากชาวนครพนมเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
เต็มที่
ผมครับ
โอเคขอโชคดีลูฟี่
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมเพชรชาคิดอินไฟสไตล์ครับ
วันนี้เจอกับลูฟี่
ครับ
เคยชกเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไง
ชนะมา
นานยัง
นานแล้วครับ
นานเลยนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงบ้าง
พอดีครับ
พอดีนะซ้อมอยู่ที่ไหนเนี่ย
ซ้อมอยู่ เอฟ เอ กรุ๊ปครับ
เอฟเอกรุ๊ปนะขอไปเรียนมานะกี่วันซ้อมมา
ซ้อมมาประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเราสไตล์ไงมวย
บูเปิดเกมครับ
อ๋อบูเปิดเกมนะส่วนลูกคล้ายกันดิคนคู่นี้
ครับ
เหมือนกันเลยนะเราสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
น้ำหนักเอ่อห้าสิบเจ็ดครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบสองครับ
ชกมวยมารวมกี่ไฟต์ได้
ห้าสิบหกสิบไฟครับ
ห้าสิบหกสิบนะเป็นไงผลงานสามไฟต์หลังของเราเป็นไงบ้าง
มี
ล่าสุดก่อน
ล่าสุดแพ้ครับ
ที่ที่นี่เหรอ
ไม่ครับแพ้ที่ราชดำเนินครับ
แพ้ที่ แพ้ใครวันนั้น
แพ้เพชรพิชิตชัยครับ
แล้วก็ก่อนนั้นในสองไฟต์เป็นไง
มีชนะยอดดอย คนหนึ่งครับแล้วก็อีกไฟหนึ่งจำไม่ได้
จะไม่ได้ก็คือว่ามีครบทุกอย่าง
ครับ
วันนี้เป็นไงลูฟี่ได้ชกกันมาเนี่ยเขาเขามีอะไรเด็ดๆบ้างอย่างเช่นว่า
มีเข่าครับ
เข่าวันนี้เราก็ต้องเขาก็ต้องหมัดสวนให้หมัดอะไร
ครับ
นะเราเป็นคนจากจังหวัด
หนองคายครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ครับฝากชาวหนองคายช่วยเป็นกำลังใจให้เพชรชาคิดอินไฟตายด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับ